สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วจ้าพี่น้อง มามาจ้า มื้อนี้สาวปุ้นนำเสนอเมนูฮ่องเต้เป็ดจ้าพี่น้อง ฮ่องเต้เป็ด ฮ่องเต้เป็ด สาวปุ้นได้ดอกกระเจียวมากินกับจ้า กับพริกทอด แซ่บๆ นำกันกับสาวปุ้นพี่น้อง มาจ้ะ ซิมน้ำก่อนเนาะพี่น้อง คำแรก คำแรกแหกหมาน จัดไปเลยพี่น้อง ขาใหญ่ๆ ป๊าด ขาเป็ด ส่ำหน้าสาวปุ้นเลยจ้ะ มีน้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ พุ้นน่ะ น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ โอ้ ตุ้ย ตุ้ย พุ้นน่ะจ้ะ กล้องโฟกัสบ่พี่น้อง มาจ้ะ แซ่บๆ แซ่บ เมนูเนี่ย พี่น้อง กำลังเป็นตาแซ่บ ขายเลย ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง ใส่มือเลยเนาะพี่น้อง มันจั่งแซ่บ พุ้นน่ะ คำใหญ่ๆ เนื้อพริกทอด สองหน่วยไปเลยจ้ะ เข้ากันคัก ดอกกระเจียว คัก มีหน่อไม้ มีเห็ดหูหนูพี่น้อง ย้อยติ๊งติ๊ง น้ำจิ้มราดลงไป สาวปุ้นมาถืกใจพริกทอดแท้พี่น้อง มาเลยจ้ะ สามหน่วยไปเลย คำเดียว เผ็ด ดอกกระเจียว บักพริก พริกทอด ห้าหน่วยพี่น้อง จิ้มแจ่ว จิ้มน้ำจิ้ม แซ่บคัก เผ็ด สาวปุ้นถืกใจพริกทอด แซ่บ เดี๋ยวดู ด้วยน้ำจิ้ม สาวปุ้นตุ๋นไว้จนว่าเป็ดเปื่อย เห็นไหมพี่น้อง เป็ดนุ่ม ตุ๋นไว้จนเป็ดนุ่ม เนื้อเป็ด นี่นะ บักพริก กัดเข้าไป น้ำลงไป พริกขี้หนู จิ้ม จิ้ม พี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆ ดอกกระเจียว ยาวคักพี่น้อง สาวปุ้นได้กินเมนูนี้ครั้งแรก อยู่บ้านย่าพี่น้อง บ้านแม่ย่าสาวปุ้น เพิ่นเฮ็ดให้สาวปุ้นกิน เพิ่นเฮ็ดอันสังสรรค์กันนั่นนะพี่น้อง ซุมกัน เฮ็ดกินซุมกัน เมนูสังสรรค์พี่น้อง กินหลายคนแซ่บพี่น้อง ย่าสาวปุ้นเพิ่นนั่นเฮ็ดแนวกินแซ่บพี่น้อง สาวปุ้นก็เลยติดใจ สาวปุ้นเลยขอสูตรนำย่า มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง มาเฮ็ดกินสู่พี่น้อง แซ่บคัก เมนูจักรพรรดิ เมนูฮ่องเต้ เมนูจักรพรรดิ พี่น้องอาจจะเอาเป็นเนื้อก็ได้ เนื้องัวก็ได้จ้ะ หรือว่าพี่น้องจะเอาเป็นไก่ เป็นเป็ดก็ได้จ้ะ ขาใหญ่ ขาใหญ่ๆ ตอนเอฟๆ กัดไปเลยจ้ะ แซ่บ พี่น้อง แม่ พุ้นน่ะพี่น้อง เครื่องคอ กินคำใหญ่หลาย เมนูนี้สิมีความหอมเครื่องเทศพี่น้อง ใส่ไม้พะโล้นำจ้ะ ใส่เครื่องพะโล้ เป็นไง พี่น้อง แซ่บ ป๊าด สาวปุ้นทอดพริกมาถ้วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง พู้นน่ะ หน่อไม้ กระเทียมดอง เทียมดอง เป็ด เนื้อเป็ดแน่นๆ ตุ้ยน้ำจิ้ม ต้องตุ้ยแล้วนี่เนาะพี่น้อง พี่น้องยังเห็นเนาะ ตะมุตะมิ ลองคออยู่ก่อนพี่น้อง เป็นเมนูที่สาวปุ้นกินบ่เบื่อพี่น้อง เอาใส่ในนี้เลย ตักกิน ฉ่ำ เป็ด หน่อไม้ บักพริกสองหน่วย เน้นๆ พี่น้อง พริกก็มี เมนูเนี่ย พี่น้อง รสชาติน้ำจิ้ม มีความเป็นถั่วๆ พี่น้อง กับเต้าหู้ยี่ เค็มๆ หวานๆ หอมๆ เต้าหู้ยี่พี่น้อง ตอนนี้ แซ่บ แล้วก็แจ่ว คัก แซ่บคักพี่น้อง ส่วนตัวของฮ่องเต้นี่ บ่าวต้น แฟนสาวปุ้นจ้ะ ลาวเฮ็ด แต่ว่าน้ำจิ้มนี่สาวปุ้นตำจ้ะพี่น้อง วิธีการเฮ็ดนี่ เฮาก็สิประมาณว่าเฮ็ดคล้ายๆ ต้มน้ำร้อนพี่น้อง ต้มน้ำร้อนก่อน แล้วก็ใส่เครื่องไม้จ้ะ ใส่ไม้พะโล้ ไม้พะโล้ แล้วก็ พี่น้อง เอี้ยมให้พี่น้องเบิ่ง ใส่ไม้พะโล้ ปรุงรสตามใจชอบจ้ะ แล้วก็ใส่เป็ด ใส่เป็ดตุ๋นไว้ก่อนพี่น้อง ตุ๋นไว้จนว่าเป็ดนุ่มได้ที่พู้นล่ะจ้ะพี่น้อง เฮาจั่งใส่หน่อไม้ ใส่เห็ดหูหนูพี่น้อง หรือว่าเห็ดสะหนุน ใส่ลงไป ปรุงรสตามใจชอบ ผู้ใดอยากใส่ผงชูรส ใส่รสดี หรือใส่หยังก็ตามสบายเลยจ้ะ เอาความแซ่บนี่ สิมีเครื่องนี่ โอ้ สาวปุ้นเว้ากลับไปกลับมา เพราะว่าสาวปุ้นบ่ได้เฮ็ดเองเนาะพี่น้อง สาวปุ้นก็เห็นเพิ่นตำเต้าหู้ยี้ใส่นำพี่น้อง เอาเต้าหู้ยี้ใส่นำจ้ะ เต้าหู้ยี้ใส่ในหม้อพร้อม ส่วนน้ำจิ้มนี่สาวปุ้นสิตำนี่ สิตำถั่วให้ละเอียดก่อนจ้ะพี่น้อง ตำถั่วให้ละเอียด แล้วก็ต้มไข่ ไข่ต้มสาวปุ้นใส่สองฟองจ้ะ เอาไข่แดงมาตำใส่ก่อน ไข่ขาวสาวปุ้นหั่นๆๆ เป็นชิ้นน้อยๆ จ้ะพี่น้อง เอาไว้ใส่ทีหลังจ้ะ บัดนี้ตำแล้ว สาวปุ้นก็เอาน้ำซุปของไอ้นี่จ้ะ ของฮ่องเต้นี่จ้ะ มาใส่ ใส่น้ำกระเทียมดอง ใส่เต้าหู้ยี้ตำใส่นำพี่น้อง ใส่บักพริกนี่เพิ่นสิใส่เป็นบักพริกผงพี่น้อง บักพริกผง แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่หมากนาวนำจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบพี่น้อง พี่น้องมักเปรี้ยวหวานหรือว่ามักรสใดก็จัดไปเลยจ้ะ แต่ว่าของสาวปุ้นนี่สิออกแบบเป็นรสออกเค็มนิดนึง หวาน หวานนิดนึง แล้วก็มีเปรี้ยวเข้ามานิดนึงจ้ะ แต่ว่าเปรี้ยวนี่สิบ่หลายจ้ะพี่น้อง สิมีความมันของถั่วนำ หอม หอมเต้าหู้ยี้นำพี่น้อง แซ่บคัก ลงตัวคักพี่น้อง แฮ่งกินกับพริกทอดนี่ โอ้ย แซ่บคักจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวปุ้นแหน่เด้อจ้า